ว้าว วันนี้เราอยู่กับของเล่นมากมายเลย แล้วเราก็จะมาเปิดเล่นทีละตัวนะครับ จะดูครับว่าความสามารถของแต่ละตัวมันเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ตั้งแต่ตัวแรกเลย นี่เจ้า penguin นะครับ เป็นนก penguin เต้นแน่นอนเลยแบบนี้ เอาละครับ แทนแทนว้าว เฮ้ย มาถึงก็มีเสียงเพลงเลยนะครับ go
Penguin.
เฮ้ย เฮ้ย เย้ อย่างเฟี้ยว นี่ นี่ก็คือเจ้า monkey
Monkey.
เฮ้ย ตีลังกา ตีลังกา นี่เราต้องเอามาตีลังกาคู่กัน โอ้ เอ้ยยา อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ monkey นี่ ปิดสวิตช์ตรงนี้ เออ ตัวนี้เรียกว่า คิงคอง
King Kong.
ใส่ถ่านนะครับ เปิดสวิตช์ด้านนี้ เออ ตาเป็นสีเขียว อืม ตึม เป็นเจ้าคิงคองที่อยู่ในหนังนั่นเอง ตัวต่อไป นี่เรียกว่าสุนัขนะครับ dog โอเค
Dog.
เป็นสายพันธุ์อะไรนะ ไซบีเรีย ใช่ไหม ตัวเจ้าคิงคองก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือเจ้า
Elephant.
Elephant ช้าง Big Elephant ช้างตัวใหญ่จากทวีปแอฟริกา ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ Cow วัว
Cow.
ไป โอ้วัวเป็น baby baby cow เป็นวัวคาบขวดนมนะครับ นะ อุ้ย ตาหลุดกระจุยเลย วู้แล้วตัวนี้ horse ม้า
Horse.
เจ้านี่ก็คือ Buffalo อืม จะเดินช้าๆนะครับ
Buffalo.
แล้วก็ Cow อืม ส่วนตัวสุดท้ายของเรา Cat ปู
Crab.
โอเคครับสำหรับนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากด้วยกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย